ไปดูการระบาดที่เชียงใหม่กันบ้าง ตอนนี้โรงเรียนต่างๆเขาเรียนออนไลน์กันมากว่า 2 เดือน ผลกระทบนั้นเกิดขึ้นกับการเรียนการสอนอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะสถาบันอาชีวศึกษาที่ต้องเรียนปฏิบัติกันเยอะกว่า ล่าสุดบางแห่งได้รับอนุญาตให้เปิดเรียนที่สถานศึกษาได้แล้วนะคะ ติดตามกับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากเชียงใหม่ค่ะ คุณปัดคะ
ครับการเรียน Onsite วันแรกของสถาบันอาชีวศึกษา ซึ่งมีนักศึกษาหลักพันคนนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทางสถาบันของอาชีวศึกษาเองนะครับ ต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวดครับ เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิและครูจำนวนมากนะครับ คอยประจำจุดบริเวณทางเข้า และจุดต่างๆ ในวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา เพื่อคัดกรองนักศึกษาที่เดินทางมาเรียน Onsite เป็นวันแรกนะครับ หลังจากเรียนออนไลน์มานานกว่า 2 เดือน โดยกำหนดจุดเข้าออกเพียง 2 จุดครับ เพื่อความเข้มงวดในการตรวจคัดกรองนักศึกษาก่อนเข้าวิทยาลัย แม้ว่าจะมีการตรวจสอบไทม์ไลน์ของนักศึกษาทุกวัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ มาตรการการป้องกันโควิด -19 ในรูปแบบต่างๆ ถูกนำมาปรับใช้กับวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีนักศึกษาสายอาชีพไม่ต่ำกว่า 4,000 คน และจำเป็นต้องมีการสอนแบบภาคปฏิบัติ จึงต้องยื่นเรื่องขอเปิดการเรียนครับ โดยได้รับอนุญาตจากทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ที่เน้นย้ำให้มีการป้องกันอย่างเข้มงวด และมีแผนรองรับหากเกิดพบผู้ติดเชื้อครับ
ถ้าเกิดติดจริงเนี่ยเราอาจจะต้องปิดห้องนั้น หยุดเรียนไปกักตัว แต่คนที่ ติดเราอาจจะจำเป็นที่ต้องส่งโรงพยาบาลหรือดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนถ้าเป็นในกลุ่มใหญ่ขึ้นก็คือในกลุ่มในสาขา ก็อาจจะต้องปิดสาขาเช่นช่างยนต์ติดแล้วก็ต้องปิดช่างยนต์ไม่มีการเรียนการสอนในแผนกช่างยนต์ ส่วนหากมีการติดเยอะจริงโรงเรียนวิทยาลัยเราสามารถที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะเป็น โรงพยาบาลสนามได้เลยมีการเตรียมเรื่องของห้องน้ำเรื่องของห้องพัก ได้พร้อมทุกอย่าง
ซึ่งที่เขาเรียกว่า School Isolation
School Solution ครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานานะครับเป็นหนึ่งใน 40 สถาบันการศึกษา ที่ได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ให้ทำการเปิดทำการเรียน Onsite ได้นะครับ แต่มีหลายโรงเรียนได้เลื่อนการเปิดการเรียน Onsite ไปก่อน เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีการพบอย่างต่อเนื่องครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อ 48 คนครับทำให้ผู้ติดเชื้อที่กำลังรักษาตัวอยู่เพิ่มเป็น 708 คน และยอดผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ 7,071 คนครับ ครับข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุนะครับว่าผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ มีแนวโน้มติดเชื้อกันภายในครอบครัวเพิ่มสูงขึ้นครับทำให้ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกมาเน้นย้ำให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ